Good morning เช้าวันที่ หก ที่อยู่ในญี่ปุ่นทุกคน ขวาขวาไปทางขวาค่ะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปสสถานีรถไฟเซนไดเพื่อจะไป อ่า ขึ้นชินคันเซ็นเนาะจะไป วันนี้เราจะไปเที่ยวคาวาโกเอะแล้วก็กลับโตเกียวกันจ้ะ ไป
กลับมาแล้วนะทุกคนกับคลิปเที่ยวญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสี่ นะ รอบนี้เราไปเที่ยวสองภูมิภาคด้วยกันก็คือ Tohoku แล้วก็คันโต เริ่มจากไปชมหิมะฟูๆที่อาโอโมริ ต่อด้วยร่องเรือชิลๆฟังเพลงที่เกบิเกจอร์จ พาลูกรักไปเที่ยวอควาเรียมและเก็บสตรอเบอรี่ที่เซนได ไปเป็นผู้ประสบภัยหนาวที่คาวาโกเอะ ชมธรรมชาติสวยๆที่นิโก้ แวะถ่ายรูปซากุระที่บานเร็วที่สุดในญี่ปุ่นที่อาตามิ นมัสการพระใหญ่ไดบุตสึที่เมืองคามากุระ เซฮายคุณกันดั้มที่โยโกฮาม่า และเที่ยวจุดเช็คอินใหม่ในโตเกียว ชมวิวที่ชิบูย่าสกาย เดินเล่นที่แฮร์รี่พอตเตอร์สตูดิโอแห่งใหม่ล่าสุด และที่อื่นๆในโตเกียว ไปเที่ยวพร้อมกัน Travel with กัน วันนี้เราก็จะมาขึ้นรถชินคันเซ็นเนาะเพื่อจะกลับโตเกียวกัน ตอนแรกก็ว่าจะแวะคาวาโกเอะก่อนแต่ไม่มีที่ฝากกระเป๋าเลยเราเลยตรงไปที่อุเอโนะก่อนจ้า จากอุเอโนะมาคาวาโกเอะเนี่ยเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะนั่งรถไฟ เจ อาร์ มา ซึ่งพอมาถึงเนี่ยทุกคนหิมะมันตกแบบหนักมากๆแล้วมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าทุกคนที่ฟังข่าวมันคือวันที่โตเกียวก็คือหิมะหนักมากๆ ซึ่งเดี๋ยวพอกลับไปโตเกียวก็จะเจอหิมะเหมือนกัน ก่อนที่เราจะไปโซนเมืองเก่าเนาะเราก็มาทานปลาไหลย่างกัน ซึ่งร้านนี้อร่อยใช้ได้เลย พอออกมาข้างนอกเหมือนเดิมเลยก็คือหิมะก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เราเลยต้องไปซื้อร่มกันมานะ แล้วก็พอเดินเข้าโซนเมืองเก่าเนี่ยก็พบว่าร้านค้าแบบเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือปิดเกือบหมดเลย แต่เราก็ยังไม่ย่อท้อทุกคนก็ยังได้ไปเที่ยวหนึ่งที่ถ้วนนะสำหรับเป็นหอนาฬิกาเก่าในคาวาโกเอะนะ เอาเป็นว่าคาวาโกเอะเราจะกลับมาอีกแน่นอนนะทุกคนก็นั่นแหละ ถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับโตเกียวกันแล้วก็ดูนี่ นี่คือหิมะระหว่างทางตั้งแต่คาวาโกเอะยันถึงโตเกียวเนื่องจากเราฝ่าหิมะกันกลับมาเนาะแล้วก็หิวโซมากเราก็เลยจะไปกินร้านอิซามารุซุยซังนั่นเองที่อยู่ในอุเอโนะจ้ะ อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือรอบนี้สั่งปลาดิบรวมมากินด้วยนะ และนี่คือวิดีโอภาพหิมะกำลังตกเนาะในโตเกียววันที่ ห้า กุมภาพันธ์ และนี่ก็คือเป็นสิ่งเดียวที่เราซื้อมาจากคาวาโกเอะซึ่งมันอร่อยมากนะทุกคนมันเผานั่นเอง
ทุกคนเรากลับมาโตเกียวแล้วเนาะก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าวันนี้หิมะที่คาวาโกเอะตกหนักมากแล้วก็ต้องดูแลเจ้าตัวนี้ด้วยนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็กดแชร์ที่ช่อง Travel with Kan ด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้เราจะไปนิโกะไปติดตามกันได้เลยบ๊ายบาย